ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะจัดส่งไฟ เอส ที สองสองห้า mini เป็นไฟแบบสวิตช์หมุนกำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์ ดำน้ำได้นะครับ ส่องไกล สองพัน เมตร ใช้งานได้ต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง กันน้ำลึกได้ สองร้อย เมตร นี่ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ได้ติดต่อมาขอให้จัดส่งไปให้ พรุ่งนี้เราก็จะจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ทำให้สิ่งที่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำให้มีคนได้รับข้อมูลนะครับทำให้มีคนได้รับข้อมูลนะฮะข้อมูลส่งต่อนี่ก็ปิดไว้หน่อยนึง <laughs> ครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณในการที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อ ข้อมูลดีๆไปให้ท่านที่ต้องการใช้ไฟฉายไฟ แอล อี ดี คาดหัวครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ